เราทำยังไงครับ บอกเลยว่าถ้ามันนั้นไม่รับโอกาสครับ จะมีตังค์ไหมที่จะพาป้ารักษาพยาบาลล้านกว่า เพราะนี่ยังไม่รวมนะค่ารักษาพยาบาลเป็นแต่เล็กนะ เป็นล้านเขาบอกว่า มีมรดก ที่อากูสร้างไว้ มารับหน่อยสิ อ่ะ SCM ตามหาตัวทายาทธุรกิจครับส่งต่อมรดกมาให้เดือนละได้เดือนละสองแสนเป็นคุณคุณทำไง เอา ทุกคนก็อยากได้แต่
ผมเลือก นะครับมันทำให้เราคิดได้ว่าตอนแรกเมื่อกี้เรามองออกหน้าต่าง เออ แม่ง SuccessMore เนี่ย แม่งสุดยอดจริงๆเว้ย กูนอนอยู่นี่แท้ๆยังจ่ายตังค์ให้กูอีก ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมอยากจะฝากทุกคนครับทุกงานดีหมดธุรกิจอะไรก็ดีแต่มันมีธุรกิจอะไรที่มัน ลงทุนต่ำไม่มีความเสี่ยงแล้วมันสามารถให้ชีวิตที่เราสามารถที่จะ ผ่อนแรงได้จริงๆผมเชื่อว่าวันนี้นะครับรายได้ผมในตำแหน่งเพอสูงสุดแค่ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนแต่ ทุกวันนี้ความเชื่อผมสูงมากว่าผมสามารถที่จะรับรายได้เดือนละล้านบาทเหมือนรุ่นพี่ได้แน่นอนในธุรกิจนี้ เป็นแง่คิดของชีวิต ผมเคยเจออุบัติเหตุใหญ่นะครับถูกรถชนแบบเออผมนึกว่าทำไมมึงทำจนกูแบบหนักจังวะ จะไม่รอดนะครับโอเคนะครับ คือ ครั้งนี้แหละคือปีหกสาม ที่มันทำให้เราคิดได้ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยอยู่โรงพยาบาลสิบวันเสียค่าใช้จ่ายไปประมาณหนึ่งแสนบาทในการรักษา แล้วก็พอดีเลยไอโรงพยาบาลที่เข้าเนี่ย นะครับเออ ตอนนั้นเป็นตำแหน่งแพลตินัม รับรายได้ ห้าหมื่น บาทแต่เดือนนั้นไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะ จิ้มสั่งสินค้าสองร้อยห้าสิบ พี วี รับมา สามหมื่น กว่าบาทครับ เราได้ฟังอยู่ตลอดว่าธุรกิจนี้มันเป็น passive income หยุดได้แต่รายได้ไม่หยุด มันเข้าแค่หูครับมันเข้าไม่ถึง พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะมันเข้าถึงว่าเชี่ยแม่งหยุดได้จริงเว้ย อยากเข้าใจไหมครับอยากเข้าถึงไหมครับ เออลองข้ามเถอะ แล้วก็นะให้ได้เดือนละแสนก่อนแล้วค่อยลอง โอเค ห้องห้องพิเศษผม มันช่างเหมาะเจาะมากเลยนะครับ มันมองเห็นบริษัท SuccessMore นะครับ การทำงานของผมนะอันนี้ก็ไป ก็เรียกว่าจับแอปดูดเงินนะครับนี่คือหน้าที่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของธุรกิจออนไลน์โลกโซเชียลเนี่ยผมค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับเพราะว่าอะไรครับเราเจอมาเป็นพันๆคดีครับจับมาเป็นร้อยๆคดีครับ คือแค่เห็นปุ๊บก็รู้แล้วว่ามัน หลอกลวงหรือไม่หลอกลวงอ่ะ ของธุรกิจออนไลน์เนี่ยธรรมชาติของการจับจ่ายใช้สอยที่เซเว่นบิ๊กซีแมคโครโลตัสอ่ะ ผลลัพธ์ของสินค้าจากเซเว่นบิ๊กซีแมคโครโลตัสที่เราใช้มันเป็นยังไงดูหมดครับ ใช้แล้วเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ใช้ไหมครับ นี่แบบ คือมาเห็นภาพย้อนหลังผมก็สงสัยเหลือเกินว่าตอนนั้นแฟนผมเขาเลือกผมได้ยังไงครับ ธุรกิจนี้มันธรรมชาติแบบนี้ผมได้แค่เปลี่ยนครับเปลี่ยนมาใช้สินค้าที่ชื่อว่า Successmore ครับเปลี่ยนครับเป็นไงครับ เปลี่ยนมาใช้สินค้า Successmore มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ยนะก็หล่อขึ้นนะประมาณนี้ แล้วทำอะไรต่อหลังจากนั้น เรียนรู้ทำไมต้องเรียนครับคือก่อนผมจะเป็นนายตำรวจผมเรียนหนักมากนะ แล้ว ผมเรียนปริญญาโทก็เรียนหนักมากการที่ผมจะก้าวขึ้นตำแหน่งก็ต้องเรียนไม่มีอาชีพไหนที่ เขาเรียกว่าไม่เป็นมืออาชีพแล้วประสบความสำเร็จการที่ผมไปจับโจรได้ เยอะแยะมากมายโน่นนี่ลงข่าวเยอะแยะมากมาย ถ้าทำงานเหมือนคนอื่นไม่มีทางทำได้เราต้องเป็นมืออาชีพกว่าคนอื่นเท่านั้นเพราะผมรู้ว่าทุกๆอาชีพต้องเรียนหมดไม่มีอาชีพไหนไม่ต้องเรียนนะครับผมก็เข้าใจในธุรกิจนี้ครับว่าต้องเรียนเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยทำเราทำไม่เป็นเราไม่รู้เรื่อง ก็เราไม่เคยทำธุรกิจเนี้ยแล้วมันจะทำได้ไงก็เรียนครับมีคอร์สอะไรให้เรียนก็เรียนเรียนเรียนจดจดเรียนเรียนจดจด เรียนเสร็จทำยังไงครับเรียนเสร็จเก็บไว้คนเดียวได้ไหมไม่ได้เก็บไว้คนเดียวมึงก็โตของมึงอยู่คนเดียว ก็ส่งต่อจริงไหมครับ สอนต่อสอนต่อทีมงานทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์แบบนี้ครับเพื่อให้ทีมงานเรารู้เรื่อง นะครับหลังจากรู้เรื่องแล้วเนี่ยเราถึงออกไปทำงาน นะครับออกไปทำงานกับใครช่วงแรกเห็นไหมครับ ทำงานกับ ผู้แนะนำเราอ่ะกับ upline เราอ่ะเนี่ยครับไดมอนด์อ้อพี่หน่อย ก็เราไม่เป็นไงเราต้องไปดูเขา ทำพอดูเขาทำเสร็จทำเอง นะครับ ทำเองครับออกไปทำงานเอง ดูท่าทางผมเนี่ย มัน โอ้ย คือเราต้องทำจากความเชื่อ เนี่ย คือผมเชื่อไง อารมณ์มันถึงออก แต่ถ้าทำแบบ คือมึงยังไม่เชื่อเลย มึงจะไปสปอนเซอร์คนอื่น มึงบ้าไปแล้วเนี่ยที่อย่างนั้นนะครับ หลังจากนั้นครับ เอ่อโทษทีครับ เราทำเองเสร็จ เราก็ไปทำงานกับ downline เรา ไปสอน downline ไปทำให้ downline ดู เพื่อเขาจะได้ทำเป็นเหมือนกันกับเรา มันมีแค่นี้ครับ เรียนรู้ทำงาน มาเรียนรู้ มาทำงานสอนต่อ แค่นั้นเองนะครับ ก็รวมคนจัด house meeting นะครับ พอเขามาเห็นโอกาส ก็จัด house meeting เอาคนจาก house meeting นะครับ เข้ามายกระดับที่สาขาของเรา แบบนี้ออกไปทำงานข้างนอก ดึงเข้ามาสาขา มันก็จะทำให้เราทำงานง่าย เพราะเขาจะเห็นของจริง จริงไหมครับ ไม่ใช่เห็นจากในกระดาษอย่างเดียวนะแล้วก็เปิดคนใหม่ครับ เปิดคนใหม่อย่างต่อเนื่องครับนะครับ เปิด เปิดอีกครับ เปิดเรื่อยๆครับ เปิดไม่หยุดครับ นี่เปิดวันที่เจ็ดมกราคมคนใหม่ เปิดตลอดครับ เพราะอะไรครับ ธุรกิจเราอ่ะ มันไม่ต้องใช้เงินลงทุนแบบร้อยล้านพันล้าน ธุรกิจเราทรัพยากรมันคือคนน่ะ ยิ่งเราเปิดเยอะเท่าไหร่ โอกาสเรายิ่งเยอะเท่านั้น ทั้งโอกาสเราและโอกาสเขานะครับ ลูกค้า ต้องดูแลลูกค้าครับ ผมนี่เป็นคน เอาย้อนสภาพหน้าตาผมตอนนั้นนะ ผมเป็นคนไม่ชอบขายสินค้านะครับ แต่ดูนะครับ นี่ ยอด พี วี ส่วนตัว สี่พันหนึ่ง อันนี้ของเดือนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย เมื่อวาน นี่คือ พี วี ส่วนตัวจากคนที่ไม่ชอบขายสินค้านะครับ แต่ทำไมครับ ก็เรามาเรียนรู้ประจำเรารู้เรื่องสินค้า เจอใครเราก็สามารถบอกได้นะครับ วันนี้ครับ ถ้าเราดูแลลูกค้าดีๆ พี วี แบบนี้มันไหลมาไหลมาไหลมานะครับ แล้วเราส่งต่อสิ่งนี้ให้กับทีมงานอ่ะ พี วี ก็จะไหลมาไหลมา ทุกคนก็จะเติบโต เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนอกจากเปิดคนใหม่แล้ว เราดูแลลูกค้าของเราครับ โอเค ผลลัพธ์นะครับที่ได้จากธุรกิจนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้นะครับ ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ เรือสำราญที่ใหญ่นะครับที่สุดในเอเชียนะครับสามเท่าของสนามฟุตบอลโอ้ยอลังการมาก ไปกับทีมทีมรุ่นพี่ที่เขาอยู่ข้างหลัง สนุกสนานมากครับ เพราะว่าไปฟรีกินฟรีอยู่ฟรี ถ้าไปแล้วเสียตังค์ก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็กลางคืนเราก็อะไรนะเอ่อไปนอนกินเบียร์บนดาดฟ้ายันสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนจะเดินเข้าห้องพักต้องเปิด จี พี เอส เลยนะ เพราะว่ามันเท่าตึกสิบหกชั้นมันเดินไม่ถึงนะเห็นไหมสนุกมากนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ คือทำงานอะไรก็ได้เงิน แต่ทำแล้วมันได้เที่ยวฟรี แล้วก็ได้ใช้ชีวิตนะครับ อ่าอันนี้ก็ไปทำธุรกิจ SuccessMore ที่กัมพูชา แล้วก็เวียดนามผมไปหลายประเทศนะครับ ไปทำธุรกิจนะครับ จากการที่เราสปอนเซอร์คนนะครับ แล้วก็เห็นโอกาส แล้วเขาก็เชิญเราไปนะครับ เห็นไหมครับ ได้เขาเรียกว่าครอบครัวนะครับ ได้ใช้ชีวิตที่เราอยากใช้นะครับ มีเพื่อนมีสังคมดีๆนะครับ มีทีมงานมีครอบครัวที่ไปเที่ยวสนุกสนานไม่ต้องอะไรมากนะครับ คืออยากใช้ชีวิตแบบไหนเราก็ได้อยากใช้ใช้ได้ครับในธุรกิจนี้ แต่ถ้าเป็นข้างนอกเราไม่กล้าไง เห็นไหมนี่รูปนี้ อันนี้ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าในอาชีพผมนะครับ ผมจะไปเมาเหล้าหมดสภาพหน้าเวทีไปอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะจะถูกแบบโอ้โหประหนามนามมากเลยนะครับ แต่ในธุรกิจนี้เป็นไงครับ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องซีเรียสอะไรกับใครแจกติ๊บนักร้องหมดเมียเมียเอาเงินมาให้เพิ่มอีกดีไหมครับ ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสครับเนี่ยธุรกิจแล้วทำแล้วมันมีความสุขนะครับนะโอเคนะครับ ก็ภาพสุดท้าย
ນີ້ແຫຼະ ອ່າ ມີປະມານສາມ ສາມ ສາມໝື່ນສີ່ພັນຫ້າຮ້ອຍເຈັດສິບເອັດບາດເນາະ ຢູ່ຕຳແໜ່ງແພລຕິນັມ ຊີເນັ່ງ. ເຮົາຕ້ອງເຮົາຕ້ອງຊ່ອຍ downline ເນາະ ຊ່ອຍໃຫ້ຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະ downline ອ່າ ຕ້ອງລວມຄົນນີ້ ເຮົາກໍເລີ່ມຕົ້ນໃຊ້ສິນຄ້າແຫຼະ ສາມຮ້ອຍຕົ້ນ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໃສ່ໃນລະບົບນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ແລ່ນໄປໃສ ເຮົາກໍແລ່ນຢູ່ໃນລະບົບນີ້ ລູບນີ້ເນາະ ແຕ່ເຮົາໃສ່ເພີ່ມເຕີມກໍຄືໃສ່ເກີນເກີນກວ່າຄຳວ່າຮ້ອຍ upline ຈະເນາະວ່າກໍສີສີເຂົາເລືອດແລ້ວເນາະ ວ່າໄງນີ້ແຫຼະ ໃສ່ສິນຄ້າແລ້ວເຮົາຮຽນຮູ້ໃນສິນຄ້າເນາະ ນີ້ແຫຼະ ເຮົາໃສ່ສິນຄ້າແລ້ວເຮົາກໍຮຽນຮູ້ ແລ້ວກໍວາງແຜນເນາະວ່າຢາກມີລາຍໄດ້ເທົ່າໃດເນາະ ເຮົາກໍວາງແຜນເຮົາຂ້າພະເຈົ້າກໍຕ້ອງຕັດສິນໃຈເນາະ ຊ່ອຍ
มุมมองใหม่จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ เช่นกันมุมมอง
ถ้าอยากไปต้องเป็นแพลตินัมเพราะว่าแพลตินัมคือก้าวแรกในการที่จะขึ้นเครื่องแล้วค่ะนะคะก็ในที่ฮอกไกโดนะคะฮอกไกโดเป็นประเทศในฝันของพี่อันตอนสมัยมีสวนนะคะ ก็จังหวะดีเลยเราก็ให้เขาเป็นยังไงคะสวนขยายสวนสวนขยายสวนดีไหมเป็นเครือข่ายสวนดีไหมคะด้วยผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มค่ะนะคะน่ากินไหมคะเนี่ยค่ะผลลัพธ์ของทรานส์ฟอร์มค่ะนะคะเนื้อ
นะครับ ทุกอย่างกำลังเข้ารูปเข้ารอยทุกอย่างกำลังดูดีดูด เลยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วครับ อากูเสียชีวิตครับ เขาบอกว่า มีมรดก ที่อากูสร้างไว้ มารับหน่อยสิ อ่ะ SCM ตามหาตัวทายาทธุรกิจครับส่งต่อมรดกมาให้เดือนละได้เดือนละสองแสนเป็นคุณคุณทำไง เอา ทุกคนไม่อยากได้แต่ผมไม่ใช่ ผมคือลิงตัวนี้ครับ งานขายตรงแหวะไม่เอาหรอก ทำไม่เป็นใครจะสอน หิ้วของไปขายใครดีวะ เห็นไหมความคิดมันมาเต็มไปหมดเลยหลอกลวงหรือเปล่ามันของจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับ สองแสนใครก็อยากได้ ถูกไหม สิ่งที่เราทำคืออะไรครับ หาข้อมูลสิครับ ว่าที่นี่มันคืออะไรอ้าวแล้วสิ่งแรกเรารู้โอ้ยเจ้าของเป็นหมอเออน่าสนใจมีระบบเรียนรู้สอนงานระบบสามสี่ห้าหกเออศึกษาดูก็น่าสนใจดีเป็นบริษัทมหาชนด้วยเปิดไปแล้วแปดประเทศ เฮ้ยดูของจริงมาดูยิ่งใหญ่ว่ะมีโรงงานของตัวเองผลิตสินค้าของตัวเองอีกมีการพัฒนาต่อเนื่องอีก เอ๊ะของอย่างนี้ดูเรื่องมันน่าสนใจเรื่อยๆเราเลยศึกษาดูจริงๆจัง และที่สำคัญครับเราไปดูว่าอากูทำอะไรมาก่อน ลองศึกษาดูอากูเป็นนักสร้างเครือข่ายครับสร้างช่วยเหลือทีมงานแล้วทีมงานประสบความสำเร็จมากมาย จากผมคนที่มีความเชื่อเลยว่าธุรกิจเครือข่าย มันคืออะไร ผมว่ามันแหวก แต่พอมาศึกษาจริงๆครับมันมีศักยภาพจริงนะ ที่สำคัญครับมันสวยงามมันมีคุณค่าช่วยเหลือผู้คนแต่สุดท้ายที่สำคัญที่สุดคืออะไร ช่วยคนอื่นได้ตังค์เราได้ตังค์ด้วย ยิ่งช่วยคนได้ตังค์มากขึ้นเรายิ่งได้ตังค์มากขึ้น เมื่อทุกอย่างมันไปได้ดีๆครับเหตุการณ์พลิกผันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ป้าล้มครับคุณพ่อล้มครับ กระดูกสะโพกหักแขนซ้ายหัก เกิดจากอะไรครับหัวใจ สูบฉีดเลือดไม่พอ วันที่เขาล้มครับผมอยู่ที่ไหนรู้ไหม ผมอยู่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนาครับอยู่ในงานวาย มีคนโทรมาครับบอกว่ามีคนล้มแต่ว่าเขาให้โทรมาบอกว่านี่เบอร์คุณพ่อ ผมรีบออกจากงานวายตอนประมาณเที่ยงไปรับคุณพ่อที่สถานีรถไฟฟ้า นะครับพาเข้าโรงพยาบาล พาเข้าโรงพยาบาลครับค่ารักษาพยาบาลประมาณสามแสนกว่า นี่คือการล้มครั้งที่หนึ่ง นะครับผ่านไปอีกไม่นานครับ ล้มครั้งที่สอง ไม่เกินปีครับล้มครั้งที่สองครับกระดูกสะโพกขวาหักเมื่อกี้ซ้ายไปแล้วทีนี้ขวา รักษาพยาบาลประมาณแสนกว่าบาทเกือบสองแสน รวมไปแล้วห้าแสนแล้วนะครึ่งล้านแล้วนะ เยอะไหมครับ เราทำไงเอาที่ไหนจ่าย ไม่พอมีครั้งที่สามอีก ครั้งที่สามรอบนี้ล้มแต่ไม่หนักครับเพราะว่าหัวใจตีบตันอีกแล้ว ทำบอลลูนรอบที่สองหลายๆคนบอกว่าบอลลูนรอบสองได้ด้วยเหรอ หมอเขาเก่งทำได้ หมดไปอีกสองแสนกว่าบาทครับ หนักไหมครับ ลองคิดดูครับเงินทุนก็ต้องใช้เวลาดูแลก็ต้องมี เราทำยังไงครับ บอกเลยว่าถ้ามันนั้นไม่รับโอกาสครับ จะมีตังค์ไหมที่พาป้ารักษาพยาบาลล้านกว่า เพราะนี่ยังไม่รวมนะค่ารักษาพยาบาลเบ็ดเตล็ดนะ เป็นล้านที่สำคัญคือมีงานเลยไหม ที่หยุดงานอ่ะ ยังรับรายได้อย่างเมื่อกี้ผู้กองเดี่ยว เปิด iPad อยู่โรงพยาบาลผมเหมือนกันเลยเปิด iPad อยู่โรงพยาบาลเหมือนกันนอนเฝ้าป้าสองเดือน ก็รับรายได้ครับเดือนละสองแสนเดิม ต้องขอบคุณ Successmore ครับปรบมือ Successmore ด้วย จนทุกวันนี้ครับเห็นไหมครับพรีเซนเตอร์ยกสองนิ้วเลย ยกสองนิ้วเลยครับน้ำว่านเนี่ยสวัสดีนะครับแข็งแรงม้าเริ่มแข็งแรงดี
ฝันว่าอยากมีเงินที่มาก ฝันว่าอยากมีรถดีๆขับ ได้ทำในสิ่งที่ต้องการจะทำ แต่เรื่องที่น่าเศร้าคือผมไม่เคยคิดว่าเมื่อไหร่ และงานอะไรที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ จนผมได้มาเจอธุรกิจที่ชื่อว่า Successmore
ก็สี่แสนนะ ไม่รวมทางเดินแมวนะ อันนี้มันโลกของฉัน โลกของเรา เรามีความสุขของเรา ถูกไหมโชว์รูมหกเดือนกูหมดไปสิบล้านมันมาก <laughs> แล้วมันก็จะเอาเจ๊งเจี๊ยตามภาษา ไม่มีเงินทำได้ไหมคะ นี่ขนาดไม่ได้กู้นะคะ เงินของตัวเองที่ได้จาก Successmore ไป รู้สึกยังไงคะ มันก็ดีมันก็สำเร็จด้วย ไม่ใช่ไม่สำเร็จถึงทำสำเร็จหมดอะค่ะ เพียงแต่ว่าตัวไหนมันได้เงินมากได้เงินน้อยมันก็ต่างกัน แต่ถามไปดู โฟกัส ผิงกับที่ inspiration รอบมึงชอบมาก ผิงต้องโฟกัส โฟกัสหมายถึงจดจ่อกับเป้าหมายตัวเอง คุณจำไว้นะคะ ใครจะว่าคุณทำได้ทำไม่ได้มันไม่สำคัญเท่าตัวเราบอกว่ากูทำได้ แล้วกูก็เก่งได้ด้วย เพราะว่าคนมันเรียนรู้ได้อะคุณ get ไหม ถ้าเขาให้โอกาสเราในการเรียนรู้ทำไมเราไม่เรียน ทำไมเราไม่อยากพัฒนาตัวเองอะคะ เพื่อให้เรามาทำเงินตรงเนี้ย ข้างนอกมันไม่ได้นะคะ ถูกไหมวันนี้ผิงบอกตรงนะ โฟกัสจดจ่อถึงได้ตังค์ ถ้าคุณ
ເອີ ຕື່ນເຕັ້ນ ແລ້ວກໍທີ່ພັດໂທມາ ໂດຍທີ່ວ່າ ຕີນ້ອຍ ເຈົ້າເປັນຄົນຂຶ້ນມາເວົ້າ ເຮົາກໍງົງແຫຼະ ແມ່ນງານຫຍັງ ເຮົາກໍຕື່ນເຕັ້ນ ເຮົາແບບເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດໃຫ້ດີ ແຕ່ເຖິງວ່າເຮົາຈະບໍ່ມີເວລາ ເຮົາກໍໃຊ້ເວລາໄປຊ່ອຍທີມງານ ຄືວ່າເຮົາຕ້ອງໄປຊ່ອຍທີມງານສະປອນເຊີຕ່າງໆ ແຕ່ເຮົາກໍມານີ້ແບບໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ມີເວລາ ກໍຄືເຮັດສະໄລຜ່ານມືຖືນີ້ແຫຼະ ນັ່ງລົດນຳກັນມາ ແລ້ວກໍກົດກົດກົດເຮັດເຮັດຂຽວຂຽວແລ້ວນັ້ນຢ້ານບໍ່ທັນ ວັນນີ້ນີ້ແຫຼະ ໂດຍທີ່ແບບເວລາມັນຈໍ້ ແລ້ວເຮົາກໍຟັງເຫັນຫຼາຍຫຼາຍຄົນທີ່ຂຶ້ນມາ ອ່າ ມາແຊຫັ້ນເນາະ ມຸມແຕ່ລະມຸມມອງແຕ່ລະຄົນທີ່ເພິ່ນ ເອີ ໄດ້ມາແບ່ງປັນຫັ້ນນະ ກໍຮູ້ສຶກວ່າປະທັບໃຈຫຼາຍ ແຕ່ລະທ່ານກໍຊິແບບແຕ່ລະຄົນກໍຊິບໍ່ຄືກັນເນາະ ແລະເຮົາກໍເຫັນວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ຮຽນຮູ້ ເລີ່ມຕົ້ນກໍຄືວ່າແຫຼະ ທຸກຢ່າງເຮົາກໍຕ້ອງມີຄວາມຮູ້ກ່ອນ ພໍຮຽນຮູ້ແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງໃຊ້ສິນຄ້າມາແບ່ງປັນຊ່ວຍເຫຼືອ ແລ້ວເຮົາຕ້ອງມາວາງແຜນນຳອີກວ່າເຮົາຕ້ອງຕັ້ງເປົ້າເນາະ ວ່າເຮົາຊິມີລາຍໄດ້ເທົ່າໃດເນາະ ຊ່ອຍທີມງານແນວໃດ ແລ້ວເຮົາກໍຕັ້ງເປົ້ານະວ່າຈະຊ່ອຍທີມງານເນາະ ແລ້ວກໍເຂົ້າງານໃນງານວາຍນີ້ໃຫ້ໄດ້ຢ່າງຕ່ຳນີ້ສິບຄົນເນາະເຈົ້າ
โอ้เดือนนี้ตั้งเป้าอะไรดี
ເດືອນນີ້ບໍ ຕັ້ງເປົ້າຢາກຊ່ອຍໃຫ້ທີມງານໃຫ້ມີລາຍໄດ້ເນາະ ຢ່າງຕ່ຳຊ້າຍແພັດຂວາແພັດ
โอ้
ເນາະເຈົ້າ
ไงถึงได้มีรายได้หลักสามสี่หมื่นต่อเดือนนะภายในระยะเวลาไม่นานเนี่ย
ໂດຍອັນນີ້ກໍຄືເຮົາສະສົມ ຄືເວົ້າເລື່ອງປະສົບການນີ້ ເຮົາກໍຊ່ອຍເຫຼືອ ກໍຄືຊ່ອຍຄົນທີ່ມາຕາມຫຼັງຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ ແຮ່ງແຮ່ງໃຫ້ແຮ່ງໄດ້ ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເຝົ້າໂຟກັສວ່າເຮົາຄົນດຽວ ເຮົາຕ້ອງໂຟກັສກໍຄື downline ຜູ້ທີ່ຢູ່ທາງລຸ່ມນັ້ນ ເຂົາຍັງມີລາຍໄດ້ເທົ່າໃດ ເຮົາກໍຊ່ອຍສະໜັບສະໜູນ ກໍຈົດລາຍຊື່ເບີໂທ ເຮົາກໍເຮັດເປັນຄຳວ່າກົດຄ່າສະເລ່ຍ ຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວເຮົາກໍລົງມືລຸກຫາລູກຄ້າ ຫານັກຂາຍ ຫານັກຂະຫຍາຍ ເຮັດແບບນີ້ແຫຼະ ຊ່ອຍກັນ ເຮັດຄູ່ກັນໄປ ເຮົາຕ້ອງຈັບມືກັນ ຊ້າຍຂວາ ໃຜທີ່ພ້ອມທີ່ຈະລົງມື ແລ້ວເຮົາກໍມີແຕ່ເຮັດພ້ອມກັນແບບນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າເຮົາຕ້ອງເຮັດເປັນທີມ ເຮົາເຮົາເຮັດຄົນດຽວບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງເຮັດພ້ອມກັນ ເຮັດນຳກັນເປັນທີມ ເຮົາຈັ່ງໄປໄດ້ ນີ້ແຫຼະ ຈັ່ງສຳເລັດໄປນຳກັນນີ້ແຫຼະ.